สวัสดีครับผม มาซ่อมเครื่องหนีบผมกันนะครับ ก็เป็นยี่ห้อดังนะครับ ของ Lesasha นะเพื่อนครับ นะครับ แอล เอช นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ เป็นรุ่นไหนล่ะ รุ่น แอล เอช หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่า ก่อนหน้าที่จะไม่ติดก็คือมีติดติดดับดับนะชาร์จไปก็ติดติดดับดับนะครับ ผมลองเสียบไฟลองดูนะครับเพื่อนครับ ก็ นะครับ เปิด ไม่ติดเลยนะเพื่อนครับ นะครับ ตอนนี้คือ เงียบสนิทนะครับ โอเคครับ กรณีที่ไม่ติดแบบนี้ก็ต้องแกะรื้อข้างในแล้วครับเพื่อนครับ นะครับ เป็นรุ่นอย่างนี้นะ แกะแบบไหนยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเฉพาะนะครับ เป็นรุ่น ตัวห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ขั้วเขาจะเป็นขั้วเล็กนะครับ ปกติ Lesasha ก็จะเป็นขั้วใหญ่เนาะ ตัวนี้เป็นรุ่นขั้วเล็กนะครับ สองฝั่งนี้ตรงนี้จะมีกิฟนะครับ ตรงนี้จะมีกิฟนะครับ ส่วนบางรุ่น เขาจะใช้เป็นกาวยางนะเพื่อนนะ บางท่านแบบ ที่ เอฟ ซี ครับ ทักเข้ามาถามนะว่าแกะยังไงนะครับ บางทีมันก็ บอกไม่ถูกนะเพื่อนนะ <laughs> มันต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ อย่างรุ่นนี้เขาจะมีกิฟอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ วิธีแกะก็ง่ายมากนะครับเพื่อนครับ สำหรับ เอฟ ซี วันเพื่อนที่จะแกะนะครับ โดยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีใครบอกนะครับเพื่อนครับ ยกเว้น เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องของ ช่างเอกนะครับ นี่ครับ ใช้ไขควงที่ ให้มันแบนเรียบนะครับ แล้วเพื่อนก็มองดูนะครับ ให้มองดูตรงจุดนี้นะ มองเห็นไหม ผมเปิดไฟนิดนึงนะครับ มองเข้าไปนะครับ ว่าเนื้อเนื้อของพลาสติกตัวนี้นะครับ กับเนื้อของตัว body มันจะแยกกันอยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนนะทิ่มเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยหมุนเข้าไปนะครับ ทิ่มเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆงัด เห็นไหม ค่อยๆงัด เห็นไหมว่าผมงัดออกมาแล้วเห็นไหม นี่ครับ งัดแล้วก็ค่อยๆดันออกไปข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ เสียบไว้นะครับ ตอนนี้มัน ตอนนี้คือมันเสียบพ้นสลักแล้วนะครับ เราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่าสลักเขาจะอยู่ สลักเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราต้องเสียบเข้าไปให้ถึงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นสลักลักษณะไงครับ พอเราเสียบ ไขควงก็จะดันไม่ให้มันเข้าร่องนะครับ เราต้องดันเข้าตรงนี้เข้าไปเพื่อจะผลักออกไปนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดัน นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสลักอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ ร่อง ร่องของสลักมันอยู่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับ ร่องสลักเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ เอาละครับ ทีนี้ อาการของเครื่องนี้นะครับ เพื่อนสังเกตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยมีการช็อตตรงจุดนี้นะช็อตจนแบบว่ามัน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 โยกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะ เขาเรียกว่ามันเป็นการช็อตลง body นะครับ อาการลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะต่อไปก็ต้องเอา ตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับที่หมึกไปเลยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือสลักเขานะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะมี น็อตยึดฐานครับตรงจุดนี้นะครับน็อตยึดฐานเห็นไหมหนึ่งสอง สามอ่ะถอดสอง สองหรือสามนะผมไม่ได้ใส่แว่นสามนะครับ อ่ะถอดออกไปนะสามตัวนะ อ่ะนี่ครับผมก็ถอดออกไปนะครับ น็อตสามตัวนะถอดออกไปครับก็บอกรายละเอียดทุกอย่างนะเพื่อนครับ ก็จะเจอขั้วเขาลักษณะนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ขั้วเขาเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้เสียหรอกครับ ตัวเนี้ย มันสึกนะครับ และตัวไหนสึกอีกล่ะเนี่ยมันสึกนะครับเพื่อนเห็นไหมครับมันแทบจะไม่มีร่องล็อก ร่องล็อกตัว สายเลยนะครับเพื่อนครับนี่ครับ เห็นไหมมันแทบจะขยับได้หมดเลยนะครับดีมันไม่ช็อตระเบิดนะครับเพื่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดมันโยกกันเห็นไหมการออกแบบของเขาเห็นไหม สายไฟสองเส้นอยู่ตรงจุดนี้นะพูดง่ายๆสายไฟสองเส้นนี้โดนกันก็คือช็อตนะครับนี่ครับมันโยกซะจนแบบ มันจะโดนกันอยู่แล้วนะครับมันเหลือนิดเดียวครับเนี่ยมันโยกกันนะครับ ก็กรณีแบบนี้นะเพื่อนครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะเพื่อนครับก็ต้องใส่เป็น ชุดสาย Philips นะเพื่อนครับ จะแก้ไขโดยใช้เป็นชุดสาย Philips แทนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ ช็อตนะเพื่อนนะ นะครับ ชุดสาย Philips ผมนะเดี๋ยวผมหาชุดสาย Philips ก่อน อ่ะนี่ครับผมครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ เพราะว่าขั้วเขาเสียนะครับตรงจุดนี้นะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเป็นการแก้ไขเรื่องของสายนะครับเรายังไม่ได้เช็คในส่วนของตัวเครื่องนะครับ อ่ะเราทีนี้ กรณีแบบนี้นะครับถ้าเกิดเหมือนเหมือนเราเสียบ ปลั๊กไฟแล้วมันเสียบไม่แน่นอ่ะเหมือนเอามาวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดการ spark หรือเกิดการ arc ได้ถูกต้องไหมครับแทนที่เราจะเสียบเหมือนเราเสียบปลั๊กเนี้ย เสียบปลั๊กเสียบเข้าไปแรงๆปุ๊บ มันก็แน่นถูกต้องไหมถ้าเกิดเราเสียบแค่มาคา มันก็เหมือนเกิดการ spark นะครับเกิดการช็อตได้นะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันช็อตเข้าไปถึงยังไงแบบไหนนะครับเพื่อนครับ เบื้องต้นนะครับ สายไม่แน่ใจว่าขาดหรือยังนะครับพอเกิดการช็อตในลักษณะนี้นะครับ สายไฟมันหลวมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ มาดูในส่วนของสายไฟนิดนึงนะครับ วิธีเช็คสายไฟก็วัดง่ายๆครับเพื่อนครับ อ่ะจับ วัด ไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับเพื่อนครับ แตะแตะนิดนึงนะครับ แตะอีกขั้วหนึ่งนะครับอ่าใช้ได้นะครับ มาแตะอีกขั้วนี้นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนครับแล้วก็มาเช็คนะครับเพื่อนสังเกตว่า มันไม่ดังนะครับเห็นไหมทั้งสองขั้วนี่มันไม่ดังแสดงว่า มีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดนะครับเพื่อนครับกรณีแบบนี้นะ ผมจะใช้ ใช้เครื่อง อ่า เครื่องวัดของผมนะครับ อ่าที่เป็น power bank ผมไม่รู้ผมผมทำไว้ไหนนะเพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูในช่องแล้วกันนะครับนะผมไม่รู้วางไว้ตรงไหนนะครับ ใช้เครื่องในในการวัดว่ามันขาดช่วงไหนครับก็ไล่ไปตามสายนี่นะครับนะครับ คลิปล่าสุดของผมทำไว้ก็เอามาใช้งานเลยนะเพิ่งจะไปซ่อมไฟให้ ลูกค้านะครับ ซ่อมไฟ หลอดไฟนะครับ ก็ตรวจเช็คว่าไฟมันรั่วตรงไหนนะครับแล้วก็จิ้ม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 ไปนะครับ อ่ะพูดถึงปั๊บลูกสาวก็เอามาให้พอดีนะเดี๋ยวจะมา พาเพื่อนๆมาทำอ่ะไม่ใช่มาทำนี่มาใช้งานนะครับเนี่ยทำไว้มีประโยชน์นะครับ ข้างในมี ไอ ซี ตองห้านะวิธีทำเพื่อนก็กลับเข้าไปดูในช่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ครับสำหรับเพื่อนที่ต้องการจะทำเครื่องตรวจเช็คสายไฟนะครับเพื่อนครับ ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเพื่อนครับนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เราเวลาเราเช็คสายไฟขาดในนะเพื่อนครับก็ ให้เช็คว่าจุดที่มันหักเหหรือว่าจุดที่ควรมันมันน่าจะขาดอ่ะพูดง่ายๆนะอย่างสายไฟตัวนี้จุดที่น่าจะขาดมากที่สุดก็คือจุดที่อยู่ตรงมือเราตรงๆไหมเวลาเราจับ เครื่องหนีบผมมันก็จะโยกไปโยกมาคือตรงจุดนี้ช่วงนี้มันก็จะขาดนะครับจุดที่สองก็คือจุดนี้เห็นไหมพอบางทีเราเดินไปไกลๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับพับไปพับมาหักไปมันก็จะเป็นจุดนี้ถูกต้องไหมครับ อ่ะ การตรวจเช็คเครื่องของผมนะครับดียังไงไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟไม่ต้องอันตรายวางไว้แค่นี้นี่เห็นไหม ปลั๊กอยู่นี่นะ อ่ะตรวจเช็คผมจะตรวจเช็คตามตามข้อมันก่อนนะครับก็กดผมจะทำสวิตช์ไว้นะครับตัวนี้เป็นแบบ power bank ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวเช็คได้ด้วยอ่ะผมจะเช็คนะกดแล้วนะเพื่อนมันจะมีเสียงนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมเนี่ยแสดงว่าช่วงนี้ไม่ได้ขาดเลยครับเพื่อนครับเห็นไหม เห็นไหม อ่ะขยับไปนิดนึงนะครับมาดูปลายผมก็สันนิษฐานว่าตรงนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสายไฟมันจะ มันจะ ช่วงนี้นะครับมันจะขาดนะ อ่ะเราก็ไล่ดูนะครับเห็นไหม เห็นไหม อ่ะช่วงนี้มีเห็นไหม นะ เนี่ยช่วงนี้เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่มีเสียงเห็นไหม นะ เนี่ยครับเพื่อนครับเห็นไหมช่วงนี้มีเสียงนะครับแสดงว่ามันขาดแค่ช่วงนี้เห็นไหม เนี่ยครับเจ้าตัวนี้นะครับคือขาดช่วงนี้แล้วนะครับ สาเหตุที่ขาดผมว่าน่าจะเกิดจากการช็อตนะครับเพราะว่าขั้วมันหลวมด้วยยังไงก็ใส่สายเดิมไม่ได้นะครับเพราะตัวนี้ มีหลายท่านนะครับที่ฝืนใส่เข้าไปนะครับซื้อตามเน็ตอะไรมาแล้วก็ฝืนใส่เข้าไปแล้วก็ ช็อตช็อตมากกว่าเดิมนะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าหนึ่งมันไม่ตรงรุ่นสองก็คือว่าฝืนใส่เข้าไป ฝืนใส่เข้าไปไม่ไม่ได้ดูครับมันก็โยกเยกนะครับเนี่ยล็อกโยกเยกแค่ไหนเพื่อนดูแล้วกันนะมันโยกเยกนะครับ ร่องมันไม่อยู่กันได้ยินเสียงไหม นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวขั้วสวิงมันเนี่ยนะครับ มันห่างกันแค่สองมิลนะมันอันตรายนะครับ อันนี้เป็นตัวกินไฟนะครับ เอาละครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสาย Philips ในลักษณะนี้นะครับแก้ไขแบบนี้เท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ได้นะครับในฐานะช่างนะครับก็บอก เอฟ ซี แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ก็จะ แกะเราเราเจอปัญหาก็คือว่าสายไฟมันไม่ผ่านแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่สายไฟอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ผมจะเอาสายไฟธรรมดามาลองก่อนนะครับเพื่อนครับ ผมจะลองเอาสายไฟอีกรุ่นหนึ่งมาลองนะครับเพื่อนครับก็เสียบเข้าไปนะอันนี้ก็เป็นของ Lesasha เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะสังเกตว่ามันก็คนละรุ่นนะครับ นะครับ เห็นไหมว่ามันมันเข้ากันไม่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ รุ่นนี้ เขาจะมีวอลลุ่มในการเตือนนะครับเวลาเสียบไฟเข้าสถานะนะครับก็จะมีตัววอลลุ่มในการ เช็คสายไฟเช็คแรงดันไฟนะครับพอเข้าก็จะลองติดติดติดนะครับตรงจุดนี้นะเพื่อนลองฟังเสียงนะครับ ผมจะลองเสียบนะครับหนึ่งสองสามระวังนะครับฝืนไฟนะครับหนึ่งสองสามนะครับ เนี่ยมองเห็นไหมในการเสียบไฟ นี่ครับเสียบปึ๊บนะ จมไปเลยก็ได้ครับเพื่อนสังเกตว่า กดก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีไฟติดเลยนะครับเพื่อนครับเนี่ยเสียบแล้วนะครับไม่มีไฟติดนะครับ ก็ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช็อตลงเครื่องด้วยนะครับ นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนสองอย่างแล้วนะครับเพื่อนครับหนึ่งก็คือว่าเปลี่ยนชนิดของสายใหม่สองก็คือว่า เช็คในเรื่องของ บอร์ดในการรับไฟเขานะครับเดี๋ยวตัวนี้เวลาแกะก็ต้องแกะ ตัวครอบตัวนี้ออกไปก่อนนะเพื่อนจะสังเกตนะเวลาแกะนะ ต้องแกะตัวครอบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ นี่ครับไขน็อตออกนะครับแล้วก็งัดเจ้าตัวนี้ออกมานะครับมันจะมีเป็นกิ๊บเหมือนกันนะเพื่อนครับ แบรนด์เนมก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับเพื่อนครับเขาจะ ออกแบบมาเพื่อไม่ให้เราแบบว่า เข้าไปรื้อแก้ไขอะไรได้ง่ายๆนะครับเพื่อนครับ บางท่านคาดหวังว่า จะเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ อ๋อขั้วขั้วล็อกอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ขั้วล็อกสองฝั่งนะครับ อ๋อผมเจอปัญหาแล้วครับไม่ต้องเข้าไปข้างในเลยแล้วครับ มีสายเส้นสีดำนะครับตรงจุดนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่านี่นะครับ ไม่ต้องแกะเข้าไปข้างในก็ได้แล้วครับ สายตัวฉนวนตัวแผ่นทำความร้อนขาดนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยบางทีมันแกะยากเราก็ไม่ต้องเข้าไปแกะก็ได้ครับ วิธีแกะก็ต้องแกะกิ๊บฝั่งนี้นะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็ลื้อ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 ไปตาม ส่วนของเขานะครับแต่ทีนี้แล้วผมเจอสาเหตุแล้วครับน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับ ก็คือ ตัวสายสายการทำงานของของ Lesasha รุ่นนี้ก็คือจะเป็นการทำงานเป็นอนุกรมนะครับไฟวิ่งเข้ามา อันนี้คือพูดถึงการทำงานของแผ่นทำความร้อนนะครับไม่ได้พูดถึง การทำงานของชุด control ควบคุมแผงหน้าจออะไรต่างๆนะครับ ก็คือการทำงานของแผ่นทำความร้อนคือว่าไฟวิ่งเข้ามาในลักษณะนี้นะครับเป็นวงกลมนะครับวงกลมแล้วก็จะวิ่งมาอย่างนี้ แล้วก็วิ่งไปอย่างนี้นะครับเพื่อนครับแล้วก็วิ่งไปวงกลมมาลักษณะนี้เข้าหาขั้วไฟนะครับพูดง่ายๆคือเป็นวงกลมเลยนะครับ ฉะนั้น เนี่ยเรามองเห็นแล้วสายตัวนี้มันขาดอยู่นะครับนี่ครับสายตัวนี้มันขาดผมดึงมาให้เพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ สายมันขาดอยู่นะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ ซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไป เห็นไหมมันสีดำเหมือนกันนะนี่ครับสายมันขาดอยู่นะครับเห็นไหม สายตัวนี้มันขาดโดดอยู่นะครับนี่ครับ เนี่ย ก็ จัดการเชื่อมแล้วก็จะมีต้นขั้วอยู่พอมองเห็นอยู่นะครับต้นขั้วอยู่ข้างในนะครับตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะทำการเชื่อมนะครับด้วยนะครับเชื่อมสายแล้วก็ ใส่ท่อหดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมา มาเชื่อมสายเข้าไปนะครับเพราะว่าตามหลักตามประสบการณ์แล้วมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็น เป็น ไอ ซี เร่งความร้อนนะครับของ Lesasha นะครับเดี๋ยวจัดการทำเชื่อมสาย อ่ะตอนนี้ผมก็เชื่อมสายเรียบร้อยนะครับสีดำนี่ครับ เชื่อมโดยใช้เป็นท่อหดยาวเลยนะครับหุ้มหุ้มยาวเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะ เส้นใหญ่กว่าใครเลยนะครับเพราะว่าผมใช้ท่อหดหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมัน กินไฟเยอะนะครับก็หุ้มนิดนึง safety นิดนึงนะครับ ตัวล็อกตัวนี้ผมจะล็อกไปเลยครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสาย Philips แทนนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งผมก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ ชุดสายตัวนี้ แผ่นทำความร้อนนะครับ ที่เป็นวงกลมกันนะครับที่ผม เป็นอนุกรมนะที่ผมอธิบายไปนะครับขาดนะครับก็เลยทำให้การทำงานไม่ครบวงจรนะครับ แล้วก็สายก็คือ เปลี่ยนเป็นชุดสาย Philips อันนี้คือผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับก็เรียบร้อยนะครับแยกสายนะครับ ขั้วไลน์ขั้ว L เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาลองเสียบไฟดูนะครับเพื่อนครับ ลองเสียบไฟดูนะ ผมจะเสียบไฟนะครับหนึ่งสองสาม นะได้ยินเสียงไหมครับ รุ่นนี้ก็จะมีเสียงบอกว่าสถานะของไฟมานะครับอลองเปิดดูครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับโอ้วิ่งสองร้อย กว่าองศานะครับ โอ้ลดนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ทำงานปกตินะเพื่อนนะผมขออนุญาตถอดนะครับเพราะว่า ร้อนแล้วมันจะทำงานต่อไม่ได้นะครับเพื่อนครับเพราะว่ารุ่นนี้ ไอ ซี เร่งความร้อนนะครับ เป็นรุ่นเดียวที่มี ไอ ซี เร่งความร้อนพอๆกับ remington นะครับรุ่นนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับใครจะซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับ Lesasha รุ่นนี้นะครับกำลังลดราคาอยู่พอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบตัวกิฟนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับกันครับนี่ครับก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะการแกะการรื้อนะครับสำหรับ Lesasha นะครับนี่ครับใส่ชุดสาย Philips สวยงามนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ได้ยินเสียงเนาะเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับเห็นไหมครับ โอเคถอดเลยครับร้อนแรงร้อนเร็ว พร้อมส่งมอบนะครับโอเคครับชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ